ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ผืนป่าที่ยิ่งใหญ่และเขียวขจีชาวบ้านกำลังใช้ชีวิตประจำวันอย่างสงบเงียบย้อนอดีตไปในวันที่ทุกอย่างยังสวยงามดาวและประกอบเดินเคียงข้างกันในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และแสงแดดลอดผ่านใบไม้วันหนึ่งประกอบออกไปล่าสัตว์ในป่าคนเดียวเขาถือธนูและลูกธนูเดินอย่างระมัดระวังแต่ทันใดนั้นเสือตัวใหญ่ที่มีขนสีส้มเข้มและลายดำชัดเจนกระโจนออกจากพุ่มไม้มันคำรามดังสนั่นใช้กรงเล็บและเขี้ยวขย้ำอย่างโหดเหี้ยมดาววิ่งมาถึงจุดที่พบร่างของประกอบเธอทรุดตัวลง กอดร่างที่ไร้วิญญาณของเขาน้ำตาไหลไม่หยุดเสียงสะอื้นของเธอดังก้องดาวเดินฝ่าป่ามืดไปยังกระท่อมของอาจารย์ผู้เฒ่าที่รู้จักเวทมนต์เธอเคาะประตูใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผสมความสิ้นหวังอาจารย์เริ่มพิธีกรรมลึกลับเขาร่ายคาถาดาวกลายเป็นเสือสมิงครั้งแรกดาวในร่างเสือสมิงออกตามหาเสือที่ฆ่าประกอบเธอวิ่งฝ่าป่าด้วยความเร็วและพลังมหาศาลและเธอขย้ำมันจนสิ้นลมดาวพยายามต่อสู้กับความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในใจความหิวกระหายเนื้อคนเริ่มก่อตัวคืนหนึ่งดาวสูญเสียการควบคุมเธอแปลงร่างเป็นเอ สือสมิงอีกครั้งดวงตาเหลืองสว่างวาวในความมืดชาวบ้านรวมตัวกันที่ลานหมู่บ้านตอนเช้าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความกลัวสมชายเขาอาสาจะออกไปสืบหาสัตว์ร้ายที่ฆ่าชีวิตคนในหมู่บ้านสมชายเดินลึกเข้าไปในป่าด้วยความระมัดระวังเขาถือหอกแน่นมองหาเบาะแสอย่างตั้งงใจเขาดูรอยเท้าขนาดใหญ่บนพื้นดินดาวในร่างคนบังเอิญเจอสมชายที่ขอบหมู่บ้านเธอพยายามพูดคุยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลบอกให้เขาระวังตัวเมื่อเข้าไปในป่าสมชายเริ่มสงสัยในท่าทางแปลกๆของดาวเขาตัดสินใจแอบตามเธอไปในป่าสมชายเห็นดาวแปลงระ ร่างเป็นเสือสมิงดวงตาเหลืองวาวของเธอกระโจนใส่ชาวบ้านสมชายเตรียมอาวุธอย่างเป็นระบบเขาคิดเขาจะต้องหยุดเสือสมิงไม่ให้ฆ่าคนอีกดาวรู้ว่าเธอสูญเสียการควบคุมเธอวิ่งก่อนลับไปที่กระท่อมของอาจารย์ขอร้องให้ช่วยหาทางหยุดการแปลงร่างนี้เธอไม่อยากเป็นฆาตกรอาจารย์บอกดาวในกระท่อมเขาอธิบายด้วยน้ำเสียงสงบว่าคำสาปนี้จะคลายได้ด้วยความรักที่แท้จริงดาวพยายามเข้าใกล้สมชายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาดาวและสมชายออกไปล่าสัตว์ด้วยกันในป่าการพูดคุยและช่วยเหลือกันดาวรู้สึกถึงคอ ความอบอุ่นที่หายไปนานและเริ่มผูกพันกับสมชายมากขึ้นสมชายเริ่มชอบดาวและรู้สึกดีกับเธอในขณะที่อยู่กับสมชายดาวพยายามอย่างหนักไม่ให้ตัวเองแปลงร่างในคืนหนึ่งดาวไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แปลงร่างเป็นเสือและโจมตีสมชายขณะที่เขากำลังหลับสมชายต่อสู้กับเสือและสามารถหนีรอดได้แต่ได้รับบาดเจ็บสมชายต่อว่าดาวเธอคือเสือสมิงและดาวยอมรับความจริงทั้งสองตัดสินใจที่จะหาทางแก้ไขคำสาปด้วยกันพวกเขาออกผจญภัยไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรที่หายากซึ่งจะช่วยให้คำสาปหมดไประหว่างการเดินทางพวกเขาเผชิญกับสัตว์ ตัวประหลาดและอุปสรรคต่างๆแต่สามารถผ่านไปได้พวกเขาสามารถหาสมุนไพรได้และนำกลับมาให้อาจารย์อาจารย์ทำพิธีเวทมนต์ด้วยสมุนไพรเพื่อให้คำสาปของดาวหมดไปหลังจากพิธีดาวไม่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้อีกและกลับมาเป็นคนธรรมดาพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านและแต่งงานกันชาวบ้านยินดีกับพวกเขาหลังจากพิธีดาวไม่ได้แปลงร่างอีกและพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านชาวบ้านขอบคุณสมชายและดาวที่ช่วยให้หมู่บ้านปลอดภัยจากเสือสมิงในช่วงเวลาที่ผ่านไปพวกเขามีครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนแก่ในเอ เวลาต่อมาตำนานของเสือสมิงยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันไปโดยมีเรื่องราวของสมชายและดาวเป็นส่วนหนึ่ง